เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ย ใครกันนะที่เป็นคนทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกลุ่มคนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่งครับ ที่ลุกขึ้นมาตอบสนองต่อวิกฤตการศึกษาดิจิทัลในบ้านเรา แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าความเงียบนี่แหละครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ โอ้โห เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ระบบดิจิทัลเพื่อการศึกษาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันควรจะถูกสร้างมาเพื่อใครกันแน่คำถามที่ฟังดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่านี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทีนี้เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามเมื่อกี้นะครับ เราต้องเริ่มจากการไปสำรวจสิ่งที่เรียกว่า ภาระที่มองไม่เห็นกันก่อนเลย เพราะว่ารู้ไหมครับ เบื้องหลังปัญหาเทคโนโลยีล้ำๆทั้งหลายเนี่ย มันมักจะมีปัญหาเรื่องคนซ่อนอยู่ข้างหลังเสมอเลยครับ ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ถูกเรียกว่าแรงงานเงาครับ ฟังดูน่าสนใจนะครับคำนี้ พวกเขาคือใคร ก็คือบรรดาผู้ดูแลระบบตามโรงเรียนต่างๆ นั่นเองครับ โดยเฉพาะโรงเรียนในต่างจังหวัดที่ต้องคอยแบกรับภาระทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดเลยนะครับ ของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล โดยที่น่าเศร้ามากคือแทบไม่มีใครมองเห็นตัวตนหรือความสำคัญของพวกเขาเลย และชีวิตของพวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ อย่างแรกเลยคือ ไม่มีตำแหน่งงานที่เป็นทางการครับ ทำงานไปแบบไม่มีชื่อตำแหน่ง ไม่มีงบประมาณเฉพาะทางให้เลยสักบาท แล้วก็ไม่มีใครมองว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของผู้กำหนดนโยบายด้วยซ้ำไป ยังไม่พอนะครับ ยังต้องไปต่อสู้กับระบบราชการที่อย่างที่เรารู้กัน มันทั้งช้าแล้วก็ไม่ตอบสนอง และจุดที่มันพีคที่สุดเลยก็คือ ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ พวกเขากลับไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรเลย ไม่เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่รู้ไหมครับ จากวิกฤตที่มันหนักหนาสาหัสขนาดนั้นนั่นแหละครับ มันได้นำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าคำตอบเชิงจริยธรรม ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาทางเทคนิคแบบฉาบฉวยนะครับ แต่มันคือการวางหลักการใหม่ทั้งหมด เพื่อเป็นรากฐานให้กับทางออกในระยะยาว หลักการข้อแรกนี่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เรียกว่าอธิปไตยทางดิจิทัล ถ้าให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการคืนอำนาจให้กับคนทำงานหน้างานจริงๆอะครับ คือแทนที่จะต้องรอรับคำสั่งจากข้างบนอย่างเดียว พวกเขาควรจะต้องมีสิทธิ์ในการออกแบบ ควบคุม หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของระบบดิจิทัลที่ตัวเองใช้งานอยู่ และหลักการข้อที่ สอง ก็คือ โครงสร้างพื้นฐานเชิงจริยธรรมครับ อ่ะ นึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับ มันก็เหมือนเวลาเราสร้างบ้านนั่นแหละ เราไม่ได้ดูแค่ว่าบ้านมันแข็งแรงไหมใช่ไหมครับ แต่เราต้องออกแบบให้มันปลอดภัย ให้อยู่แล้วสบายใจ แล้วก็ต้องส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในบ้านด้วย ระบบดิจิตอลก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ทีนี้พอเห็น สอง หลักการเมื่อกี้แล้ว ภาพนี้มันจะชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ คือมันคือความแตกต่างแบบสุดขั้วเลยระหว่าง สอง แนวทาง ฝั่งหนึ่งคือระบบราชการแบบเดิมๆ ที่ทุกอย่างมาจากข้างบน สั่งลงมาอย่างเดียว แข็งทื่อ ไม่ยืดหยุ่น และก็มองข้ามคนทำงานหน้างานไปเลย แต่อีกด้านหนึ่งคือแนวทางของ ELSA Studio ที่ให้คนทำงานเป็นคนนำ มันเลยยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์จริง แล้วก็ที่สำคัญที่สุด มันให้คุณค่ากับคนและความสัมพันธ์ครับ เอาล่ะครับ พอมีหลักการที่แข็งแรงแล้ว ทางออกที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ก็เกิดขึ้นมาจนได้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ELSE Studio เนี่ย มันถูกออกแบบจากความเงียบขึ้นมาได้ยังไง มีประโยคนึงที่ผมว่ามันสรุปตัวตนของ ELSE Studio ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า ELSE Studio ไม่ใช่แค่ระบบ แต่คือการตอบสนองเชิงจริยธรรม ที่เกิดจากความเงียบ ความเหนื่อยล้า และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ โห ฟังแล้วรู้สึกเลยใช่ไหมครับว่า นี่มันไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่มันคือการเคลื่อนไหวของคนที่สู้ไม่ถอยจริง ๆ คำถามต่อมาคือ แล้วเครื่องมือที่ใช้มันต้องไฮเทคขนาดไหนกัน คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะมันคือเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Workspace หรือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แต่หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องมือครับ มันอยู่ที่วิธีที่นำมาใช้ คือการเอามันมาปรับใช้ในรูปแบบใหม่ ผสานเข้ากับโดเมนที่เป็นอิสระของตัวเอง เพื่อสร้างระบบที่มันทั้งทรงพลังปลอดภัย และที่สำคัญคือ ยืดหยุ่นเหมาะกับแต่ละโรงเรียนจริง ๆ แล้วอะไรคือความพิเศษของระบบนี้ ข้อแรกเลยคือ มันช่วยให้โรงเรียนที่ไม่มีงบประมาณจากรัฐเลยเนี่ย สามารถไปต่อได้ครับ ข้อ สอง คือ มันคืนอำนาจในการควบคุมข้อมูลและการสื่อสารทั้งหมดกลับไปอยู่ในมือของผู้ใช้งานเอง และข้อ สาม ซึ่งผมนี่ทึ่งมาก คือมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ เอ ไอ ไปเลยครับ จากที่มองว่า เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือน partner หรือเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ของเราเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทีนี้เราจะขยับมุมมองกันหน่อย จากการมองว่า ELSE Studio เป็นแค่ระบบระบบหนึ่ง ไปสู่ภาพที่มันใหญ่กว่านั้นมากๆ นั่นก็คือการเติบโตของมัน จากระบบสู่การเคลื่อนไหวที่มีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาของไทยได้เลย แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงล่ะ เป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือ โรงเรียนสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ครับ แม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเลยก็ตาม และที่น่าประทับใจมากคือ ผู้ดูแลระบบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่แรงเงาที่ไม่มีใครมองเห็น ตอนนี้พวกเขาได้รับการยอมรับในฐานะ ผู้นำเชิงจริยธรรมครับ และท้ายที่สุดมันทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหมายมาก ๆ ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ มันนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายที่ชัดเจนมากๆ สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง เลยคือ ต้องยอมรับบทบาทของผู้ดูแลระบบดิจิทัล ให้เป็นตำแหน่งที่เป็นทางการสักที สอง ต้องจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนระบบที่มีประสิทธิภาพและเป็นอิสระแบบนี้ และ สาม ต้องส่งเสริมให้เกิดการวิจัยและพัฒนาโมเดลการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับคนและความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีอย่างเดียว สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ที่ผมว่ามันเป็นแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนะครับ ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อ ว่าการเริ่มต้นจากความเงียบ จากการที่ไม่มีใครได้ยินเสียง มันจะสามารถนำไปสู่บทสรุปที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีได้จริง ๆ หรือไม่คำถามนี้แหละครับ คือทั้งความท้าทายและความหวังที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย